อ่ะมาต่อกันครับรีวิวเจ้าเครื่องนวดคอกันเลยแล้วกันนะจากคลิปที่แล้วเรารีวิวเครื่องนวดเท้าไปแล้วใช่ไหมเครื่องนวดคอมีอะไรบ้าง ก็จะบอกว่าผมไม่ดูใหญ่กว่า ดูใหญ่กว่าปกติที่ ที่เราดูกันนะแบบ นี่เป็นอย่างนี้ ที่ร้านให้อะไรมาบ้าง ให้มาแค่นี้ ใบรับประกันนะครับ อ๋อมันไม่ใช่ Jowsua มันคือบริษัทเจ้ามันคือบริษัทเจ้าสัวนะครับ เออมันมีใบรับประกันมาแค่นี้แหละ นี่นะ แล้วก็นี่ เอออย่างนี้ มันจะเป็นยังไงต่อ มันก็มี ที่เสียบใช่ไหม หรือว่ามันเป็นแบตเตอรี่อยู่แล้ววะ เปิดเลยได้ปะ นี่ on off ตัวนี้ ไม่ติดแสดงว่ามันต้อง ต้องมีที่ชาร์จหรือเปล่าหรือว่ามันยังไม่ได้ชาร์จมาก่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยว ขอ ขอแกะดูก่อน อ่า โอเคเราได้มาแล้วเราก็ เสียบตรงนี้ ทำไมเสียบไม่ได้วะ อืมโอเคเสียบแล้วนะ แล้วเราก็ เสียบปลั๊ก ติดไหม อืม เหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นการหมุนนะแล้วเราก็เอาเราเราเราก็เอาคอลงไปใช่ไหม เออเว้ย ดูยังไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ แล้วถ้าถอดเลยอ่ะ ถอดเลยมันจะเป็นอะไรบ้างวะอ่ะเราเดี๋ยวเราลองเอาคอ อืม ก็ถูๆไถๆไปได้นะแต่ไม่แต่ถ้าแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นการแบบเฮ้ยแบบ มันไม่เหมือนบีบคอ อืม มันไม่เหมือนบีบคอนะครับตรงนี้ ถ้า ถ้าเอามันหัว อ้าวเฮียหยุดเลย โอ้ดูฟินไหม <laughs> เออมันคอมากกว่า ยักยักอย่างเงี้ยแหละนะ <laughs> โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละสำหรับเครื่องนวด คอนะ ก็จะหมุนอย่างนี้แหละ มีแค่นี้มั้ง เนอะเป็นหมอนวดคอนะครับ โอเค